แนวหนึ่งนะแนวหนึ่ง ค่อยค่อยอยากได้เลยของรางวัลเป็นแค่ costume เองเบาๆเอาไปขายได้ตั้งสี่ห้าแสนนะแต่ว่า
อ๋อ สี่ห้าแสนไม่งอ
เฮ้ยเป็นล้าน
ไม่รู้ดิ
เป็นล้านแม่
ไม่รู้ดิเอ้ยเฮ้ยใช่หกล้านหกล้าน
เออ
หกล้านหกล้านหก เอ็ม อะ ซ่อนตรงไหนดีวะ
เจอน้อง เจอ
แบงค์แบงค์ซื้อบาเรียมาเท่าไหร่แบงค์
ไม่ได้ซื้ออะ
เอาเปิดได้เหรอ
มีคนให้ พี่แบงค์ซ่อนตรงไหนดีอะตื่นเต้นจุง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พา ล้อหนึ่งล้อหนึ่ง
<laughs>
ออนกาลีน่านอนกาลีน่าใครอยู่ในกิวอ่ะออนกาลีน่า
ใครอยู่ในกิลออนกาลิน่า
ตัวหลอก
บอกดิบอกต่อต่อดิ
เป็นตัวหลอก ไอ้กูคอนโทรล
ควายโอลิมนี่ใครเนี่ย
กูเองอ่ะ
เหี้ย
ไปดิกูเป็นตัวหลอก
เหมือนจะรู้นะอีปิงอ่ะมึงอ่ะเหมือนจะรู้ที่นะ
เปล่าเลย ไอ้ที่มันไม่เหมือนไททันว่ะตรงเนี้ยแม่งโซอ่ะ
เหมือนจะมั่วๆเว้ย พี่แบงค์พี่แบงค์เชื่อ
แป้งอยู่ไหนมาตี้มาตี้
พี่แบงค์อยู่ไหนพี่แบงค์อยู่ไหนอ่ะ
พี่ตั้งตี้เป็นหัวตี้อยู่มาตี้พี่ดิ กด
กูเป็นนกต่อเองมากูอยู่ตรงนี้แหละ
เอารับรับอ่าเดี๋ยวแบงค์พี่แบงค์ไปแนวสองกัน
นี่นิ้วหนึ่ง
แล้วเดี๋ยว แนวสองก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยหาที่แอบได้แล้วเดี๋ยวค่อยวับมาแนวหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเค ขอตูมมวยไทยนะครับราคาสามสี่ห้าล้านอยู่
หกล้านวันนี้แบงค์เห็นแล้วหก เอ็ม
เลยเหรอวะ
อืม
มันขายมันขายแพงขายไม่ออกหรอก
สัตว์ขี่ก็ไม่มีชีวิต
อยู่หน้าร้านนะ
ชีวิตดีดี
เอาไปใช้เถอะ
ใครที่อยู่ในกาลิน่าเนี่ยช่วยพิมพ์ชื่อตัวเองในโอลิมให้หน่อยนะเดี๋ยว
แป้งแป้ง แป้ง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 
แป้งไม่รู้ค้าค้าพี่แบงค์
พี่ว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า
ทำไมครับทำได้อย่างนั้นวะ
ชั่วร้ายวะ อย่างนี้นะ
ไปไปเออ
ไม่
เออ
แนวหนึ่งแนวหนึ่งแนวหนึ่ง
อยู่ตรงบ่อตกปลา ไอ้เหี้ยมึงตามกูมาไอ้เคนนี่ฮะกูเป็นนกต่อ
ลงมังกรไหมเนี่ยวันเนี้ย
ลงลงทำกิจกรรมอยู่
ไป
ใครที่อยู่ในกาลีน่านะที่ที่จะเล่นกิจกรรมอ่ะที่มาโอลิมแล้วอ่ะช่วยพิมพ์ชื่อที่อยู่ในโอลิมให้หน่อย
เออนั่นแหละ
โคนอสเหมือนเดิมแต่แค่มีเอสสองตัว
เคนมันวิ่งหาไปที่กูไปเลยนะวิ่งเลย เอาทำเหี้ยอะไรนี้
พิมพ์เร็ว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 
พร้อมพร้อมแล้วบอกนะพร้อมแล้วพร้อมมันมารวมที่ผมกันจุดปล่อยสตาร์ท
ตรงไหนอ่ะ
<laughs>
มารวมตรงไหน
หน้าคังหน้าคัง
นะเอ้ยที่นี่รวมตรงนี้รวมทางออกวาร์ปทางออกวาร์ป รวมทางออกวาร์ป
ทางออกวาร์ปทางออกวาร์ปไปเมืองถัดไปอ่ะ
เออ มารวมทางออกวาร์ปกัน แนวหนึ่ง
แนวหนึ่งแนวหนึ่งเลยแนวหนึ่งใส
ไม่ ไม่มีสัตว์ขี่ที่โคตรลำบาก
เจ็ดสิบลดหน่อยได้ป่ะครับ
ไอ้แป้งนั่งอยู่นั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ยมันตีกาดได้วะ
เออเวลมึงถึงตั้งได้บอกว่า
ไม่ถึงกันดิ
เวลปะ
ในแบงค์ชื่ออะไรหนอเนี่ยนะ ดูดิ
หกห้าได้ป่ะครับ
เขามีสัตว์ขี่กันอ่ะ
มามารวมรวม
ๆไอ้บิ๊กมึงอย่าพูดมากไอ้สัตว์
ดูก็รู้แผนง่าย
หกห้าขายดีเปล่า
ไม่ไม่ขายครับไม่ขาย
เจ็ดสิบเท่านั้น
เจ็ดสิบเท่านั้น
เดี๋ยวถ้าเกิดใครหาแป้งเจอนะ
ๆที่พิมพ์ว่าอะไร
ให้ ให้ให้กดแลกเปลี่ยนแล้วก็อย่าอะไรยังไงดีวะจะได้รู้
ใครเดียวคนแรกได้
เร็วเลยเร็วเลยเจอแป้งเร็วเลย
ใครเดียวคนแรกได้
เออจะ เออเออ
ไม่บอกไม่บอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งบอก
ไม่ไม่ไม่ เจอคือคือคิดว่าสงสัยอะก็เร็วเลย
ว่า <laughs> เดี๋ยวมั่ว
เฮ้ยจริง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 
พี่เวงมั่วไม่ได้ดิมันยากแบบนั้นอ่ะ
ไม่บอกด้วยเหรอชื่ออ่ะ
เฮ้ย
ไม่บอกชื่อด้วยเหรอ
แป้งอยู่บ่อตกปลาแป้งอยู่บ่อตกปลาเชื่อกูดิ
อืมดังเดียวแม่งทุกคนเลย
บ่อตกปลา ไม่รู้บนหรือล่างบ่อตกปลา
รวมเสร็จยังรวมเสร็จยัง
รวมยังรวมยัง
ดูมีขี่เสืออยู่คนหนึ่ง <laughs> วิ่งวิ่งเอาวิ่งเอาพยายามต๊อก
ลงสัตว์ขี่ด้วยกด R เดินตามครับกด R เดินห้ามขี่สัตว์ต้องกด R เดินหา
ให้เดินช้าด้วยเหรอ
เออ
<laughs>
กิจกรรมทรมาน
แล้วกว่ามันจะทั่วเมือง
กิจกรรมทรมาน มาครบยังมาครบยัง
แล้วผมจะมีม้าทำไมลง <laughs> กดอาเดินอีกชีวิต
กด R เดินด้วย
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ
โอเปร่าโอเปร่า
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
R เดินหานะ มาครบยังมาครบยังกิจกรรม ทำไม
ถ้าเกิดใครที่ร่วมกิจกรรมแล้วก็อยู่โอลิมแนวหนึ่งแล้วตอนนี้ช่วยพิมพ์ชื่อที่อยู่ในโอลิมให้ให้หน่อยในท้องเนี่ยพิมพ์มาเลย มันจะได้รู้
เฮ้ยทำไมคนน้อยวะไปไหนหมด
นั่นแหละดิ
เจอเจอที่ไหนอะครับผม
เจอโอลิมแนวหนึ่งครับ
โอลิมโอลิมแนวหนึ่งค่ะ
แล้วก็มา warp มา
โดนทำไม
warp ไอเนี่ย ออกไป map
มาที่หน้าวาร์ปอะ รวมรวมที่หน้าวาร์ปเลย
warp ออก warp ออก map อะ
เจอเสร็จแล้วอย่าลืมเดินแคทวอล์กด้วยนะ มาปลดโอลิม
เออได้ได้ได้
<laughs>
พี่แบงค์บอกชื่อปะ บอกแหละเดี๋ยวให้รวมก่อน
เฮ้ยไม่บอกบอกมันง่ายเกินเดินไปเจอก็เห็นแล้ว
โทษ
โอเคโอเค
แค่เดินแค่เดินช้านี่ยังไม่พอชื่อยังไม่พออีกเหรอ
เออเรื่อง
ห้ามแอบวิ่งนะต้องมีความซื่อสัตย์ถ้าเกิดแป้งเห็นคนที่เดินมาหาแป้งอ่ะไม่ได้ไม่ได้กด
เออ
R เดินมา หมดสิทธิ์เลยนะ
มันเรื่องของรางวัลมันไม่ได้มากมายหรอกแต่
จ้ะ
แต่ว่ามันขำๆอ่ะเล่นหน่อยเออ
มัน เออขำๆอ่ะ ผมว่าสนุกอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวช้ามา
พี่แบงค์ไปตั้งที่การ์ดปะ
ตั้งได้เหรอ
เวลเวลหนึ่งเองเนาะเออ
พร้อมยังทุกคน
ลองตั้งดูดิได้แหละนี่ไงเนี่ยเดี๋ยวแป้งลองตั้ง
เดี๋ยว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 เราลองตั้งที่การนั้น
สามสองหนึ่งปล่อยตัว
ถามถามนิดนึงไอโอลิมนี่อยู่ตรงไหนนะ
ขอ
อะไรนะคะ
อยู่ทางออกวาร์ปครับ
ถ้าออกวับเลยที่วับไปเมืองต่อไปอ่ะ
เฮ้ยตั้งได้เว้ย
เออเออตั้งเลยตั้งตั้งที่การเลย
ขอตีมาขอตีผมมาขอตีผมมา ขอตีผมมา
พี่แบงค์เขียนเขียนชื่อตี้ด้วยดิ
ก็ตีไอ้สัตว์เลย
ไอสัตว์กิจกรรมแบบ แม่งลามมาถึงโอลิมเลยเฮีย อยู่ไททัน
ดึกๆนี่เดี๋ยวเดินแคทวอล์กต่อใช่ไหม สาระมีอยู่จริง
เดี๋ยวพอหลังบอสมีกิจกรรมอีก
โคตรชอบเลยใครตั้งชื่อไว้เนี่ยคุยโอลิม
<laughs> ไอปิงไอปิง
ใครนั่นใครมาแล้วก็กดขอตีนะครับ
ไม่แยะชื่อนี้
อ่ะ เวลหนึ่งแล้วไปลงบอสไฟต่อเลยปะ <laughs> เอาเวลหนึ่งไปลง
กี่คนพี่แบงค์มีกี่คนอ่ะ
ไม่เห็นตี้ ไหนตี้
โนสว่างแล้วแม่งแสบตามึง
นี่ไงเห็นอยู่เนี่ยไอสัตว์กิจกรรมเลเวลหนึ่งอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
พี่แบงค์เด็ดดี้มีกี่คนแล้วมีเยอะปะ
หกเจ็ดคน
น้อยจัง
อันนี้นี่ต้องสร้างตัวในโอลิมปะ
สร้างครับ
ใช่ครับสร้างเวลหนึ่ง
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวแป้งไปเดี๋ยวแป้งไปดูไททันก่อนนะ
จะไปบอกไททันกันออกเบอร์บอกไททัน
เออไปบอกก่อนเดี๋ยวแป้งไปบอกให้
เฮ้ยเดี๋ยวผมจะพากด้วยใครใกล้ถึงแล้ว
<laughs>
มีภาคด้วยเหรอวะ
พี่แบงค์รู้อยู่คนเดียวไง
กูบอกทางให้
คือตอนนี้คือกลัวมากคือกลัวจะไปอยู่ตรงที่ตกปลาแล้วตอนนี้เขาเปิดชื่อไว้เดี๋ยวแม่งแหลกไม่ใช่เลย เพราะปกเพราะปกติจะปิดชื่อไว้
ชื่อมันเป็นสีวะ อะไรอ่ะ
จะใบจะใบชื่อให้ว่ามีมีกี่พยางค์ เดินเดินไปเจอแล้วเดวเลยนะเดินไปเจอแล้วเดวเลย
ใครไม่อยู่ในตี้แล้วไปเจออดนะเพราะไม่มี
ไหน
ไม่มีคนวิ่งแน่เลยวะ
น้องน้ำชื่ออะไรอ่ะ น้องน้ำมาอย่าง
กบเหลาดินสอ
อะไรนะ
สอนี่ใครอ่ะ
กบเราดิสอน้องน้ำไง
คุณหัวเปล่า
ขอตี้ผมมาขอตี้ผมมาใครใครเข้ามาแล้วขอตี้ผมมา
น้ำขอตียังคะ
ไอสัตว์กิจกรรมโอลิม
เข้าไปแล้ว
อยู่โอลิม
<laughs> พี่โดดมาแล้วพี่โดดมาแล้ว
<laughs>
<laughs> พี่ออกจากระบบไปแล้ว
ใครเดินตามใครเดินตามไม่ถามนะครับ
มามากด กดขอตี้มาติตี้การ์ดอะ
โอ้โหไปกันหมดเลยอ่ะเหลือสิบสามคนอ่ะ
<laughs>
ไม่ค่อยเลย เฮ้ยมีคนนึงอ่ะพี่ปาร์คอ่ะไม่ยอมไปอ่ะ
เอ้ยไม่มาไม่เป็นไร
ไอ้ดุ๊กก็ไม่ไป หลบไปก็ไม่ไป
โคตรทรมานเลยฮะ
พี่แมนก็ไม่ไป
เดินช้าแล้วแม่งอืดยิ่งไหน
อ่ะโอเคงั้นแค่นี้นะ
จ้ะ
พี่แบงค์ได้กี่คนแล้ว
สิบสาม
โอเคเยอะอยู่
เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงสิบเอ็ดคน
เออสิบเอ็ดคนเอ้ยเก้าดิ
สิบเอ็ดดิ
อย่านับตัวเองดิ
ไม่นับไงเออ
เออว่ะ มีมึงด้วยเหรอ
เอาเอาออนผิดตัวไอ้เหี้ย
แนวหนึ่งครับแนวหนึ่ง
เฮ้ยอู๋วายอู๋อยู่นี้ปะเนี่ย
ฮะไม่ไปไม่ไป
อ๋อไม่ไป มีใครบ้างวะเนี่ยเฮียดูชื่อแล้วกูงง
<laughs>
ไอ้เหี้ยใคร
เก้าคนนะเก้าคนนะ
จะเริ่มเลยไหมเดี๋ยวอีก
ใคร
เดี๋ยว
สองอีกสองนาทีอีกสองนาที
มามาเข้าที่ระวังไป
ยัง
ไปเลยเหรอ
อย่าลืมกดเดินด้วยนะ
ยังยังยังหลอกหลอก
กดเดินด้วยนะ
จุดเดินนี่คือ
ใครแม่งวิ่งดูออกนะเว้ย
ตรงไหนวะ
ก็ดูแผนที่ตลอด
ผมผมจะดูแผนที่ตลอดนะผมจะพาง
<laughs>
เฮ้ยอย่าลืมถ่ายคลิปนะอย่าลืมถ่ายคลิปนะ
ถ่ายคลิปยังไงวะ
เต้ยเต้ยถ่ายคลิปด้วยนะ
ไม่ไม่ให้พี่เต้ยถ่าย
อ่าผมจะไป
เริ่ม
เดี๋ยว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 พี่แบงค์อย่าเพิ่งก่อน
ห้ามวิ่งใช่ไหมสรุป
ห้ามวิ่งนะถ้าเกิดแป้งเห็นใครวิ่งมาหาแป้งอ่ะตัดสิทธิ์เลยนะต้องเดินอย่างเดียว
ใคร อะไรอะรออะไรเนี่ย เน็ตอะไรเนี่ยใครอะ มันคือใคร จอจอว่ายี่สิบหกเนี่ย
หมดแล้วยังเอ่ยมีใครจะมาอีกไหมคะ
ตาเอานี่ตาไอ้ตา
เออกี่คนแล้ว
ตาเขาตี้มาขอตี้มา
น่ารักน่ารักกุ้งกิ้งถอดเสื้อเลยดีกว่า
มามาเป็นสิบคนนะกิจกรรมมีสิบคนนะ
เอาเลยพี่แบงค์ปล่อยตัว
เข้าที่ระวัง ไป
เอามามาเร็วเร็วเร็ว
วิ่งโก้
โคตรทรมานเลย <laughs> เหี้ยมาเดินเดิน
วิ่งดิไปวิ่ง
เฮ้ยอย่าวิ่ง
อย่างนี้ก็ทรมาน
เฮ้ย
เฮ้ยห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งนะ
เฮ้ยอย่าวิ่งดิเมลี่อย่าวิ่งกดอากดอา
ห้ามสัตว์ขี่ด้วยนะ
อย่าวิ่งครับอย่าวิ่ง โคตรทรมานเลยมาเดินอย่างเงี้ย
แค่เดิน เออเดินแล้วก็เดินไป
เสียงไมค์ใครวะ
วราพร
ไมไงไมไมแฟนมิก
เหี้ยแม่งแม่งตรงไปที่ฝั่งนั้นก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่แบงค์ไม่พากเลยวะ
เฮ้ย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 
ไม่ต้องลง
มีคนมีคนใกล้
หา
ตกลงแป้ง
มีคน
หาคน
ที่ไหน
ใกล้มีคนใกล้ไม่บอกชื่อครับบอกชื่อเดี๋ยวมันรู้
ชื่ออะไรอะ
อ๋อแล้วมันจะรู้กันไหมเนี่ย
ตอนนี้ตอนตอนนี้ครับตอนนี้มีคนใกล้แล้ว
เอา
แล้วขอชื่ออะไรอ่ะ
เอาบอกบอกลักษณะก็ได้บอกลักษณะอาจจะได้หาง่าย
ไม่บอกครับบอกไม่ได้ เจอหน้าเจอหน้าเดวเลยนะเจอหน้าเดว
ผู้หญิงนี่ไงคนนี้ออเดย์อย่างคนนี้แหละถูกแล้ว
ๆไม่ใช่
เอ้ยตอนนี้มีคนมีคนเฉียดเฉียดไปเฉียดมา
โอ้ย
น้องแป้ง
เราก็หลุมเดลโอเด
น้องแม่งเล่นเล่นตัวผู้หญิงนะคะเล่นตัวผู้หญิงนี่คือคำใบ้ตัวผู้หญิง
เออแต่ผู้หญิง เอ้ย
ส้มหก
เอ้ยมีคนใกล้เว้ยมีคนใกล้
โหตัวผู้หญิงช่วยได้มากเลย
เดินไปเดินมา
ส้ม
เดินผ่านไปผ่านมาว่ะ
ผ่านไปผ่านมาด้วยเหรอวะ แม่งแอบอยู่เหลือบไหนวะเหี้ย
ขำว่ะ
ทำไมไม่เดววะโอ้โหนิดเดียวเองอะ
พี่แบงค์เดี๋ยว
ว่าแม่งปลอมตัวเป็นแม่ค้า
ตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เดินแม่งกดเดลแบบ
กดเดียวมั่วๆแม่งด่าให้เดี๋ยว
กูเดวกูเดวอลิส
เฮ้ยใกล้แล้วทำไมไม่เดววะเป็นผมผมหยุดเดวเลยเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
เฮ้ยมีคนมีคนติดเลยเฮ้ย
เฮ้ย โคตรใกล้เลยอ่ะ
เฉียดเฉียด โอ้ยเฉียด
อะไร
โคตร
เฉียด
วะ
ใกล้เลยอ่ะแบบหืม
นิดเดียวเองอะ เฉียดไปเฉียดมาอะ
ขำอย่างนี้
ก็ยัง
ไม่ใช่อลิสแล้วเจออลิส
ชื่อมี
ก็ยัง
แล้วอลิสจ๋า
ชื่อชื่อมีสองพยางค์อะ
มีสี่ตัวนะภาษาอังกฤษ
ใครมั่งวะมีสองพยางค์
ภาษาอังกฤษสี่ตัวมีภาษาอังกฤษสี่
ตาม
เมื่อ
ตัว
หนีกูไปแล้วอ่ะที่
น้องแป้งเมื่อกี้เมื่อกี้เดินแบบเหยียบหัวเลยอะ
เหยียบหัวเลยเหรอวะ
เฮ้ยตอนนี้แม่งลุมลุมกันอยู่ลุมกันอยู่สามสี่ตัวเว้ยไม่ไม่กล้าไม่เดวเว้ย
เดินเหยียบหัวเลยอ่ะ
ผมเป็นพี่พี่เดวเลย้เนี่ย
โอ ยสัตว์เอ้ยไอ้ตรงตลาดกลางแม่งคนเยอะจังวะ
เดินหาอะไรกันเนี่ยเมื่อกี้ยืนอยู่สามตัวไม่เดวอะ เดินผ่านไปผ่านมาเว้ย
มันแอบตั้งร้านอยู่เอ้ยมันปลอมตัวเป็นโอลิม
เนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยแบบสองรอบสามรอบอะ
เออเหยียบหัวไปเลยอ่ะเมื่อกี้
เออเหยียบหัวไปเลยอะ มาไว้เอเลกอสมาไว้เอเลกอส
เหนื่อย ไหนวะ
เฮ้ยทำไมไม่เร็วอ่ะเมื่อกี้อะ
ไม่เห็นมีใครมาแล้วอ่ะ
คนเมื่อกี้สามสี่รอบเลยเว้ยแบบเดินผ่านอ่ะ
ชื่อภาษาอังกฤษสัตว์ตรงไหนวะ
เออภาษาอังกฤษสี่ตัว
ชื่อภาษาอังกฤษสี่ตัว
ตัวผู้หญิง
อืมตัวผู้หญิงภาษาอังกฤษสี่ตัว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อะไรวะ เห็นยังเอ้ยอุ้ยตอนนี้มาออมาออที่เดียวกันหมดเลยเว้ย
เอาแล้ว เอาแล้ว
เดี๋ยวยังน้องแป้งมีคนเดียวยัง
ยัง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 
โอ้โหอะไรวะ
ไม่เห็นว่ะเขาไม่
อยู่ตรงนั้นน่ะ
กูรู้หมดแล้วว่าไหน
เห็น
อยู่ไหนอ่ะโอ้โหออตอนนี้ออกันเยอะเลยอ่ะ
ไอ้กูมาออด้วยไอ้สัตว์ไหนวะ
ไหนวะ
เฮ้ยออยอยู่ตรงไหนเป็นคนโคตรเยอะเลยอ่ะแบบอย่างมั่วตรงเนี้ย
เพซซี่เพซซี่เพซซี่เว้ยเดินตามกูมานี่เดี๋ยวกูบอก
ไอ้สัสอย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน
มันอยู่นี่เออนั่นแหละเดินตามกูมานั่นแหละ
อย่าไปเชื่อมัน
ไอ้มีมีมีคนเฉียดมีคนเฉียดไม่เดียวอ่ะ
เดินตามมานี่
เฉียดแบบ
เฉียดแต่ไม่เดียวอ่ะ
เดินตามหัวส้ม
เขาไม่รู้ไง
แบบนี้แหละไม่ชอบแอบลึกลับ
ไหนวะ <laughs> ไม่เห็นมีใครเดียวเลย
เอ้ยไม่เห็นหรือไม่กล้าเดียวอ่ะ
สงสัยจะไม่กล้าเดวมั้ง
มัน มันมันมีแต่ชื่อภาษาไทยมันเลยไม่เดวมาตรงไหนวะ
ภาษาอังกฤษสี่ตัวภาษาอังกฤษสี่ตัว
ดู
มันยากขนาดนั้นเลยวะ
ลองมาหาไหมเดี๋ยวไปซ่อน
<laughs>
แล้วแถมต้องเดินช้าๆอย่างเงี้ย โคตรทรมานเลย
เพซซี่เดินไปไหนเพซซี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วพี่แบงค์
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พี่แบงค์
น้องแป้งโดนล้อม น้องแป้งโดนล้อมอยู่เฮ้ยไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
ก็ยังก็ยัง
พี่พี่เดวเลยเนี่ยสุ่มๆเนี่ย
เขาไม่รู้ไง
อะไรวะ
เออ
ของแป้งนี่ตัวเวลอะไร
เวลหนึ่งเลยเวลหนึ่ง
ตัวเวลอะไรวะเนี่ย
น้องแป้งน้องแป้งอยู่ อยู่ตรงบ่อ
อ๋อ
อะไรวะโอ้โห
เอาแม่งโดนลุมล้อม
ล้อมล้อมหมดเลยอะล้อม
อยู่พอบอกว่าอยู่ตรงบ่อทีล้อมเลยนะ
ไม่เชื่อพี่แบงค์
โดนหลอกง่ายมาก
เอ้ยเอ้ยน่ารักห้าได้แล้วน่ารักห้า
อ๋อน่ารักค่ะ
ใครน่ารักห้า
ใครชื่อน่ารักห้า
ใครชื่อน่ารักห้าคะ
ไอ้ที่น่ารักมาก
พิมพ์พิมพ์พิมพ์น่ารักห้า
ใครชื่อน่ารักห้าพิมพ์หน่อย
เกมเกมได้วะ
เจมส์ ชื่อในเกมอะไรชื่อในเกมอะไร นี่นะคะนี่ตัวแป้งนี่สวยๆเลย
อุ้มหมีอุ้มหมี
ไหนอ่ะคนไหนอ่ะ
นี่นี่นี่
อยู่ตรงบ่อตกปลา
แป้งอยู่ที่บ่อตกปลาไม่ต้องเดวแล้วน่ารักห้าได้แล้ว
มา มาแสดงตัวแสดงตัวนี่น้องแป้ง
ไหนพี่แบงค์พี่ขอกดปี้ก่อน
นี่คือน้องแป้ง
อ่าแป้งอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้แป้งซ่อนเมื่อกี้แป้งซ่อนอยู่ตรงนี้มีคนเฉียดไปเฉียดมาอย่างเยอะอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยแป้งซ่อนตรงเนี้ยเมื่อกี้
กูหลืบทุกคนเนี่ย
เนี่ยแป้งซ่อนตรงเนี้ยเมื่อกี้ ตรงนี้เลยยืนสวยๆอยู่
ไอไอที่อะไรหลบไปอ่ะหลบไปอ่ะพาเดินหน่อย
ชื่อ <laughs> เมื่อกี้แป้งซ่อนตรงนี้ ไอคนที่ชื่อกบอะไรวะกบเหลาอะไรอ่ะ
เฮ้ยมา เออกบเหล่าอ่ะกบเหล่าอ่ะ
เออแบบเป็นคนที่เฉียดแม่งคนแรกแล้วก็เฉียดไปเฉียดมาเยอะมากอ่ะ เอาอีกรอบ
ว้าวน้องน้ำอดเลย
เอาอีกรอบ
แม่งมีคอร์สแม่งมีคอร์สอีกสามอันอ่ะ
เออใครจะ
<laughs> อีกสามอัน
อีกสามอันแต่ว่าไม่ใช่คอร์สงัวเป็นคอร์สที่ไม่รู้ดิพี่แบงค์ เจ็บจี๊ดให้มาไปไปเออไปไปวัดก่อนดีกว่า
เอา
ไปบอส
ไป
กรรม
ไปบอส
กลับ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 
ครับ
ครับครับ
<laughs> โคตรหา